สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหก แล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ของ TIANCHAI สองห้าสองหก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมมา ชมการ ก่อสร้างโรงเก็บรถนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทาง ร้านวัสดุก่อสร้าง ของวังทองก่อสร้าง ตั้งอยู่ที่ตำบลหลุงประดู อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเพิ่งส่งเสาที่สั่ง ในกรณีพิเศษนะครับเป็นเสาที่แข็งแรงทนทานมาตรฐาน ด้วยช่างที่ชำนาญงาน จากการหล่อเสานะครับของวังทองก่อสร้าง สำหรับวันนี้นะครับเป็นกรณีพิเศษก็คือใส่เสื้อของวังทองก่อสร้างวังทองการเกษตรนะครับ ตำบลลุงประดู ตั้งอยู่ที่ตำบลลุงประดูอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับท่าน พี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะก่อสร้างบ้านเรือน อยากได้เสามาตรฐานนะครับก็ ไปที่วังทองก่อสร้างนะครับ เสาเขาแข็งแรงทนทานจริงๆครับ ใช้เหล็กเส้นเดียว นะครับไม่มีการต่อทางร้าน ท้าประกันให้ทุบดูได้เลยนะครับ จะมีการ ต่อเหล็ก ยินดีที่จะคืนเงินให้นะครับ
โอ้ชนนี่เลยบูมเนี่ย นี่มันชนนี่
นี่ครับท่านผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์โทรข้างหลังเสื้อ เอานายช่างใหญ่หันหันหลังมา
นี่มันชนนี่ดิ
ดูเบอร์โทรนะครับเนี่ยครับ
มันแค่ออกนี่
เบอร์โทรที่หลังเสื้อ
ยกกันกันเลย ว้าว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 
ช่างช่างช่างประสิทธิ์ ขอสั่งงานเป็นภาษาเขมรให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่
นี่ครับจะเป็น เสื้อ จากวังทองก่อสร้างตำบลหลุงประดู อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยากได้เสาดีนะครับมีคุณภาพต้องวังทองก่อสร้างนะครับ
ฝั่งไหนอันนี้แหละฝั่งที่ใช่ เอาจับไว้ก่อน เอาวางไว้ก่อน
ดูการสร้างโรงเก็บรถของ TIANCHAI สองห้าสองหก ครับ
ไม่หมอนไม่หมอนเกียร์เกียร์ยังไม่หมอน เดี๋ยวพ่อ นานแล้ว
กำค้ำยันเสานะครับ
อีกนิด
สำหรับการยกตั้งเสานะครับ ใช้เจ้า เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับ เป็นตัวยก ครับเนื่องจากเสาสั่งมาพิเศษ สั่งจากวังทองก่อสร้างนะครับ เสาเป็นเสาเสาเสาสั่งพิเศษนะครับ ความสูงความใหญ่ แข็งแรงมาตรฐานครับ
หาดูวิธีงาน การไม่หันมา
ฝั่งนั้นก็จะเป็นคอกควายงามนะครับ โชติกาฟาร์มนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชม ไปชม คอกควายนะครับ ซึ่งทำเสร็จแล้วแล้วก็นำควายเข้าเลี้ยงแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับ บริเวณการก่อสร้าง โรงจอดรถนะครับ บริเวณด้านหน้า คอกควายโชติกาฟาร์มก็จะมีการเชื่อมเหล็กนะครับทำโครงหลังคา นะครับโครงหลังคาที่ทำโรงจอดรถนะครับ ก็จะมี นายช่างเชื่อมนะครับ ช่างอยู่นี่คนหนึ่งนะครับ นะครับ หลังคายาวนะครับ สิบ สิบแปดเมตรนะครับ ด้านหน้าก็จะใช้ที่หลบฝนนะครับเชื่อมโครงหลังคา ด้านหน้าของ คอกควายนะครับ พาท่านผู้ชมชมควายควายงามของโชติกาฟาร์มครับ นะครับ ตัวนี้วันเปิดฟาร์มจะบอกราคาให้พี่น้องที่ติดตาม ไฟล์นะครับ ได้ทราบกันนะครับตัวนี้นะครับได้ทางโชติกาฟาร์มได้มาจากทาง อุบลนะครับ อำเภอตระการพืชผลนะครับ นี่ตัวนี้ก็อยู่ในสังกัดของโชติกาฟาร์มเช่นกันนะครับตัวนี้มี ลูกอายุเดือนกว่าครับตัวนี้ นะครับ แล้วมาชมอีกตัวครับ เนี่ยคือฟาร์มของโชติกาฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปหน้าพบกับ TIANCHAI สองห้าสองหกใหม่คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ